สวัสดีค่ะ พบกับอภิญญา108แอนเนียนมานโอรันริกในชุดความคิดวันมัน วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเซิร์ดหรือเครื่องครอบศีรษะของกษัตริย์ยุคชัยวรมันที่ 7 และพระมเหสีของพระองค์ นั่นก็คือการเน้นไปที่พระมเหสีทั้งสองพระองค์ของกษัตริย์ชัยวรมันที่ 7 คือพระนางอินทรเทวีและพระนางชัยเทวี ทำไมดิฉันถึงสนใจเกี่ยวกับเรื่องเซิร์ด หรือเครื่องทรงพระเศียรของเทวีหรือกษัตริย์เขมรนั้นเพราะว่าในยุคหลังๆนี้ฉัน เห็นมีการนำเซิร์ดมาใช้อย่างแพร่หลายมากทั้งที่อยู่ในละครซีรีส์ในเหล่านางงามและในทุกพื้นที่ของความเป็นสื่อในยุคปัจจุบันที่ถูกนำมาสร้างขึ้นโดยทั่วไปแล้วดิฉันก็เห็นว่าละครไทยนี่แหละค่ะจะเปิดสิ่งเรื่องนี้มากมาตั้งแต่ยุคไหนต่อยุคไหนแล้วนะคะแล้วก็มักจะสร้างดราม่าให้กับประเทศกัมพูชาเสมอเกี่ยวกับเครื่องทรงของเหล่านางทั้งหลาย ซึ่งมันเป็นเรื่องของวิธีคิดที่แตกต่างกันนะคะ ในกรณีของการนำมาปรุงแต่งประดิษฐ์ไฉนอยู่ในละครของไทยหรือเป็นละครพีเรียดหรือละครย้อนยุคของไทยซึ่งเคยเป็นหัวข้อวิพากษ์ดราม่ามายาวนานสำหรับชาวกัมพูชานะตลอด2ทศวรรษที่ผ่านมา แต่ในระยะหลังเนี่ยดิฉันก็เห็นว่าละครของกัมพูชาก็หยิบฉวยเอามาใช้อาจจะนำมาแต่งเพื่อให้เกิดความยิ่งใหญ่ในหมู่กษัตริย์ยุคกลางโดยเฉพาะชัยวรมันที่7แต่ตอนนี้เราจะมาคุยกันแต่เรื่องเซิร์ดที่อยู่บนเศียรของนางเทวีทั้งสองซึ่งกล่าวว่าน่าตื่นตาตื่นใจเท้าเธอทั้งสองเนี่ยมีลักษณะแยกชัดว่าต่างจากเหล่านางอัปสรหรือนางอัปสราอย่างไรเนื่องจากพระองค์ทรงมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างออกไปวันนี้เรามาตามส่องเซิร์ดและเรื่องหลังบ้านของกษัตริย์ชัยวรมันที่7หลายๆคนเนี่ยก็จะมองแต่เรื่องที่กษัตริย์ชัยวรมันที่7เนี่ยมีพระปรีชาสามารถในการเนรมิตราชอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ จริงๆแล้วชีวิตกว่าครึ่งหนึ่งของพระองค์ก็หมดไปกับสงครามนะคะ หมดไปกับการ ปกป้องราชอาณาจักรเก่าของบรรพบุรุษอย่างจำปาเนี่ยเข้ามารุกราน อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อย่างที่ทราบว่าพระบาทชัยวรมันที่7เนี่ยมีพระนางอินทรเทวีพระมเหสีคู่บารมีที่ให้แนวคิดด้านจิตวิญญาณของพระองค์ด้านปรัชญาด้านการปกครองหรือด้านที่พระองค์นำมาเป็นยุทธศาสตร์ในการปกครองบ้านเมือง โดยทั่วไปแล้วเขมรปัจจุบันก็ให้ความสำคัญพระนางอินทรเทวีมาก มากกว่าพระขนิษฐาของพระองค์ที่เป็นพระมเหสีเอกของชัยวรมันที่7เสียอีก คือพระนางชัยราชาเทวีหรือพระนางชัยเทวีนี่นะคะ ได้อภิเษกกับกษัตริย์วรมันที่7มาก่อน แล้วก็ ในชีวิตสมรสของพระองค์เนี่ยก็ตกอยู่แต่ในช่วงห้วงสงครามว่างั้นเถอะ คือต้องพลัดพรากจากพระสวามียาวนาน และพระองค์ก็มีแต่ความทุกข์ทรมาน มีแต่พระนางท้าวเธอซึ่งเป็นพระเชษฐภคินีก็คือพระนางอินทรเทวีเนี่ยให้คำปรึกษาในการลดทอนความทุกข์ของพระองค์ต่อการคิดถึงพระสวามี อันนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันเองอ่านประวัติของชัยวรมันที่7มา แต่เนิ่นนานได้ยินเรื่องนี้ แล้วก็ทราบว่าอินทรเทวีต่อมาก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระมเหสีที่สองสีร่วมกับพระขนิษฐาของพระองค์ แล้วก็เป็นผู้ที่ให้คำแนะนำว่าราชการให้แก่ชัยวรมันที่7ไม่มากก็น้อย จะเห็นได้ว่ามีชาวเขมรปัจจุบันเนี่ยได้ให้ความสำคัญต่อพระนางอินทรเทวีอย่างมาก ไม่ว่าจะผลิตอะไรออกมาก็จะให้ตั้งชื่ออินทรเทวี โดยเฉพาะในกรณีที่เป็นเชิงวิชาการเป็นเชิงสถาบัน เช่นมีโรงเรียนอินทรเทวี วิทยาลัยอินทรเทวี ในยุค 90 ก็มีนิตยสารชื่ออินทรเทวี ก็จะออกหนังสือมาแนวบูบูนิดหนึ่งแนวการเมือง แนววิทยาการ นิตยสารเล่มนั้นเนี่ยมีความน่าประทับใจหลายอย่าง แล้วก็น่าเสียดายที่ดิฉันได้ซื้อนิตยสารนั้นไว้ แต่ว่าไม่ได้ส่งกลับมาในเมืองไทย จึงไม่มีหนังสือเล่มนี้ไว้ตกทอดให้ดูเป็นตัวอย่าง คือในยุคนั้นนะคะ การส่งอะไรต่างๆจากที่นั่นมายังเมืองไทยเป็นเรื่องที่ลำบาก เรามาต่อกันเรื่องชัยวรมันที่7และครอบครัวกันดีกว่า กล่าวกันว่าในยุคนี้ที่เป็นละครละเมงคือกษัตริย์ท้าวเธอมีมเหสีสององค์เนี่ยโดยเฉพาะในซีรีส์ละครพีเรียดย้อนยุคของไทย ก็จะเห็นว่ามีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไปมาเข่นฆ่าอาสัญแย่งชิงความเป็นใหญ่ในหมู่มเหสีรองมเหสีเอกของกษัตริย์ทั้งหลายในราชวงศ์ของไทยนะคะ แต่สำหรับกรณีของชัยวรมันที่7แล้วเนี่ย ทั้งมเหสีเอกและรองทั้งสองเนี่ย ทรงมีความปรองดองกันยิ่งนัก ความปรองดองดังกล่าวนี้ยังช่วยให้รัชกาลในพระบาทชัยวรมันที่7เนี่ยมีความเป็นปึกแผ่น แต่ว่าอะไรจะเป็นสัญลักษณ์พระมเหสีเอกและพระมเหสีรองของชัยวรมันที่7เล่า นักวิทูเขมรกินภริกาก็ไปเล็งส่องเอาตรงเซิร์ดนี่แหละ คือเครื่องทรงพระเศียรของพระนางทั้งสองนะคะ แต่ดูเหมือนว่านี่เป็นความเห็นของดิฉันนะคะ ในความเชิดชูที่มีต่อพระนางอินทรเทวีของชาวเขมรปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีมายาคติที่มีต่อพระนางชัยเทวีว่าเครื่องทรงอลังการที่อยู่บนเซิร์ดของพระนางอินทรเทวีเนี่ยน่าจะมีความประดิษฐ์งดงามที่เหนือกว่าพระนางชัยเทวีไม่มากก็น้อย เนื่องจากพระนางอินทรเทวีนั้นมีความปราดเปรื่องด้านปรัชญาวรรณกรรมกวีศาสนาที่ล้วนแต่มีอิทธิพลต่อพระบาทชัยวรมัน แหมเรื่องอย่างนี้ใครจะไปรู้ล่ะคะเพราะว่าดิฉันก็เชื่อว่าพระนางชัยเทวีเนี่ยน่าจะสวยแล้วก็งดงามเอาการและพระองค์น่าจะมีความหลงใหลในการประดิษฐ์ไฉนตกแต่งพระวรกายให้งดงามอยู่เสมอ ข้อนี้ดิฉันคิดว่าน่าจะมากกว่าพระนางอินทรเทวีซึ่งมีลักษณะมีความสนใจไปในทางด้านปรัชญาศาสนาพระนางอินทรเทวีเนี่ยยังมีอิทธิพลต่อพระบาทชัยวรมันที่7ในแง่ที่โน้มน้าวให้พระบาทชัยวรมันที่7เนี่ยหันมาสนใจในการทำวิปัสสนาอีกต่างหาก ดังนี้นี่ก็น่าแปลกใจที่ความเชื่อของคนยุคหลังเชื่อว่าเซิร์ดที่อยู่บนพระเศียรของพระนางอินทรเทวีเนี่ยจะยิ่งใหญ่กว่าพระนางชัยเทวีซึ่งเป็นน้องสาวและเป็นพระมเหสีที่มาก่อนเนียงขยมขอกราบทูลว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพคะ แม้ว่าพระนางอินทรเทวีจะมีศักดิ์เป็นพระเรียมหรือเป็นพระพี่นางของพระนางชัยเทวีก็ตาม ท้าวเธอคือพระนางอินทรเทวียังมีศักดิ์เป็นพี่เมียของพระบาทชัยวรมันที่7อีกต่างหาก กระนั้นแม้จะไม่ทรงอิจฉาริษยารามาก็ตาม แต่สำหรับเรื่องของราชสำนักฝ่ายในแล้วก็อาจจะมีความโกลาหลไม่น้อย ว่าใครจะเป็นผู้ที่ตามเสด็จเป็นองค์ที่หนึ่ง เดินอยู่บนพระราชพระบาท หรือใครจะเสด็จตามมาเป็นองค์ที่สอง มีฉัตรกี่ชั้นบังพระเศียร ข้อสันนิษฐานต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นจากความวนเวียน คือแอดปิดตาแล้วจินตนาการว่าณขณะนั้น เวลามีการดงแฮหรือกระบวนเสด็จพระยาตราไปที่ต่างๆของกษัตริย์ชัยวรมันที่7และพระมเหสีทั้งสองของพระองค์นั้น จะมีลักษณะอย่างไรเล่า เมื่อพบว่าการสลักประติมากรรมนูนต่ำไว้ณปราสาทเมืองพระนครของพระองค์ และผู้คนยุคนี้ก็ไปส่องไปเล็งว่า ใครกันคือพระนางอินทรเทวีและใครกันคือพระนางชัยเทวี และเหตุใดเล่าทำไมพระมเหสีเอกซึ่งอภิเษกมาก่อน กลับมีเสิร์ชหรือว่าพระยศ คือเซิร์ดนี่ไม่ได้หมายถึงเป็นเครื่องประดับเศียรเท่านั้นนะแต่ยังหมายถึงพระอิสริยยศในการสถาปนาตำแหน่งอีกต่างหาก การที่พระนางอินทรเทวีเป็นพระเรียมของพระนางชัยเทวีจะมีเสิร์ดหรือพระยศที่สูงกว่าเทวีหรือพระมเหสีเอกนั้นก็ดูจะประหลาดไม่น้อยแม้ว่าอินทรเทวีจะมีความโดดเด่นก็ตาม แต่โดยความเชื่อกันในความเป็นพระนางอินทรเทวีที่ถูกบันทึกมานั้นพระองค์ไม่น่าจะแสดงความคมพระคณิษฐาของพระองค์ในแง่เครื่องอลังการหรือถนิมพิมพาภรณ์ตามภาพสลักหินณปราสาทนครธม ขอกราบทูลว่ามเหสีเอกชัยเทวีมีศักดิ์เป็นพระน้องนางก็ตามพระองค์ก็ไม่น่าจะยอมเป็นรองพระชายาในฐานะที่พระองค์เป็นมเหสีเอกของพระบาทชัยวรมันที่7อย่างไรก็ตาม แล้วช่างหลวงมองภาพองค์เทวีทั้งสองอย่างไรจึงนำไปแกะเป็นภาพสลักหินนูนต่ำตามณปราสาทสำคัญสำคัญ เอาเป็นว่าถ้าเป็นปราสาทหลวงของเมืองพระนครธมคือนอกจากจะมีปราสาทบายอน ก็ยังมีปราสาทพระขันปราสาทตาพรหมปราสาทพิมานอากาศหรือพริเมียนอากาศ ปราสาทบันเตียกระไดเขาบอกว่าทั้งหมดล้วนมีภาพสลักของพระนางอินทรเทวีและพระนางชัยเทวีร่วมกันอยู่ โดยพบว่าณบางองค์เทวาลัยหรือห้องโถงในองค์ปราสาทและบางแห่งไม่ใช่ปราสาทหลวงแต่ก็มีการสลักภาพดังกล่าวไว้ สรุปก็คือพระนางชัยเทวี ซึ่งเป็นพระมเหสีเอกกลับเป็นรอง ในขณะที่พระนางอินทรเทวีซึ่งเป็นพระนางเบอร์สองกลับมีความ popular หรือมีความประเจียไพรมากกว่าความประเจียไพรนี้จะมาจากเป็นพระมเหสีโปรด และชัยวรมันที่7ทรงออกงานกับมเหสีทั้งสองอย่างไรทรงโปรดปรานออกงานกับพระชายาองค์ไหน นี่เป็นเรื่องที่น่าฉงนและประหลาดใจเมื่อพบว่าภาพสลักหินของอินทรเทวีถูกประดิษฐ์ไฉนอย่างไรจึงทำให้ทราบว่าภาพนั้นคือพระนางอินทรเทวี
อินทรเทวี
กล่าวโดยรวม ช่างหลวงสมัยนั้น ให้ความสำคัญกับท้าวเธอหรือเทวีองค์ใด ระหว่างพระนางชัยเทวีกับอินทรเทวี การดูเซิร์ดหรือการตีความเซิร์ดบนพระเศียรของภาพสลักหินนั้นจึงถูกระบุคือพระนางชัยเทวี หรืออินทรเทวีที่ถูกต้องหรือไม่ นี่เป็นปัญหาเซิร์ดต่อเซิร์ดปัญหาเทวีต่อเทวี ปัญหามเหสีเอกต่อมเหสีรอง ปัญหาของเรื่องครอบครัวชัยวรมัน และปัญหาของช่างสลักหินในยุคกลาง ถ้าทำแล้วเกิดความไม่โปรดปรานขึ้นมา หรือขัดพระราชฤทัยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หัวมึงก็จะขาดนะเจ้าค่ะ เอาเป็นว่าเราขอจบกันสั้นๆในเรื่องเกี่ยวกับพระเศียร พระเสิร์ชพระเครื่องอลังกา หรือพระมงกุฎประดับทรงของเราเทวี พระนางในราชสำนักแห่งราชอาณาจักรวรมันยุคกลางกัมพูชา ซึ่งในที่นี้ยังเว้นไว้ในข้อพิสูจน์ว่าภาพสลักที่นักวิชาการท้องถิ่นกัมพูชานำมาอ้างนั้น คือพระนางอินทรเทวีและพระนางชัยเทวีหรือไม่ ในตอนต่อไปของอภิญญา108และเนียนมานโอรานริกในชุดความคิดวันมัน จะกลับมานำเสนอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ